ชีวิตเราใน 1 ปีนะครับที่มี 52 สัปดาห์เนี่ยก็เหมือนสำรับไพ่สำรับนี้ที่มี 52 ใบเหมือนกัน บางครั้งเราอาจจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่าอุปสรรคในชีวิต บางครั้งเราเจอสิ่งที่มันเรียกว่าจุดเปลี่ยนในชีวิต หรือบางคนอาจจะเรียกว่าจังหวะชีวิตมีทั้งดีและก็ไม่ดีครับ ตอนนี้สิ่งที่ชีวิตเราพบเจอคือความมั่วซั่วครับ เหมือนกับดอกไพ่ตรงนี้ฮะที่มันมั่วซั่วไปหมด วันนี้เลยจะมาคุยเรื่องการจัดการชีวิตใน 3 ขั้นตอนนะครับ ให้ชีวิตเราง่ายขึ้นและใช้เวลาอย่างประหยัดขึ้นนะฮะผมจะยกตัวอย่างว่าดอกจิกคือปัญหาในชีวิตแล้วกัน เพราะมันคือเรื่องจุกจิก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์แย่ๆ หรือเรื่องงานที่ยังค้างคาอยู่ หรือเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆที่มันไอ้นี่เกินนะฮะ เราตัดออกได้เราตัดออก ผมจะยกตัวอย่าง ถ้าเราตัดดอกจิกที่มันเป็นเรื่องจุกจิกออกจากชีวิต แล้วเราจะจัดการปัญหาได้ง่ายขึ้นยังไงครับ คลิปนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับ อ่ะพอเรามั่นใจว่าเราจัดการเรื่องจุกจิกออกหมดแล้วนะฮะ มันก็ยังไม่วาย มีเรื่องที่เข้ามาให้ปวดหัวอีก มีจังหวะชีวิตที่มันเปลี่ยนอีกอ่ะให้เปลี่ยน2รอบเลยนะฮะ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่2ฮะ ผมอยากให้ทุกคนจัด category เป็นหมวดเป็นหมู่ไว้ว่าเราจะจัดการชีวิตในเรื่องไหนมั่ง ของผมจะจัดการเป็น3หมวดหมู่นะครับ การงานการเงิน ความรักครอบครัว แล้วก็เรื่องสุขภาพและชีวิตนะครับ ผมจะแบ่งตามนี้ แล้วข้อที่3สำคัญมาก คือการลงมือทำครับ แต่ผมจะลงมือทำแบบค่อยๆทำค่อยๆเติบโต ตัวผมเองไม่ได้มีไฟในการที่จะทำเรื่องพวกนี้ครับ เพราะการมีไฟในการทำเรื่องพวกนี้ทำให้เรื่องพวกนี้มันอยู่ไม่จีรัง ไม่ยั่งยืน แต่ถ้าเราทำมันวันละนิดวันละหน่อย จนมันเป็นพฤติกรรม จนมันเป็นนิสัย ทุกอย่างมันจะอยู่ยั่งยืนขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟังพอดแคสต์สำหรับเรื่องเงินหรือเรื่องงาน การให้เวลากับคู่รักหรือคนรักหรือครอบครัว การออกกำลังกาย การตื่นเช้าสำหรับสุขภาพและชีวิต การหาอาหารดีๆมาทานนะครับ ทุกคนจะยังไม่เชื่อนะฮะว่าถ้าเราแบ่งปัญหาออกไปแล้ว แล้วชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยจะจัดการได้ยังไง ถ้าเราทำตามทุกอย่างแล้ว ชีวิตเราจะออกอย่างนี้ฮะ ทุกอย่างอยู่ในหมวดหมู่ของมัน แล้วพอถึงปีหน้า เราจะเซอร์ไพรส์ว่าตัวเราโตขึ้น ขนาดไหนครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณที่เข้ามาฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับ